ปื๊ดเป็นชายหนุ่มธรรมดาทั่วๆไป ที่มีความฝันจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย หลังจากเก็บเงินมานานหลายปี ปื๊ดได้ตัดสินใจว่าจะเอาเงินทุนทั้งหมดเนี่ยไปลงทุนกับธุรกิจอาร์ตทอยที่กำลังบูมมากในขณะนั้น ปื๊ดได้เลือกที่จะลงทุนกับน้องบูบี้
อันนี้อะไรอ่ะ อันเนี้ยมันเท่าไหร่ ทำไมไม่พูด พูดมาดิมันเท่าไหร่
พี่คะสวัสดีค่ะ เออพี่เป็นอะไรไหมคะเนี่ย
บูบีของผมขายไม่ได้เลย ไม่เหลืออะไรแล้ว
งั้นพี่ไปเรียนการขายกับหนูไหม
ผมไม่มีเงินไปเรียนอะไรทั้งนั้นนะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี่จะพาไปลงพื้นที่จริงแล้วนะเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหมตื่นเต้นเหมือนกันเลยนี่โอเคนี่เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าก็คือแบบตอนนี้กำลังรอรถกันอยู่นะก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นนี่นะเดี๋ยวจะก็จะถึงแล้วเราจะไปพื้นที่จริงวง
สถานีต่อไป ราช
ใจตื่นเต้นจังเลยเนาะจะได้ไปทำงานแล้วนี่โอ๊ยเดี๋ยวได้เจอคนมากมายเฮ้ยลูกค้ามาแล้วเข้าไปทักเร็วเอาเลย
ว่าไงครับน้อง
Introduction
สวัสดีครับ ผมชื่อปื๊ดมาจากแบรนด์เอคุณพี่ชื่ออะไรครับ
Short Story Presentation Closing เลย
ความก้าวหน้าของคุณคือความสำเร็จของเรา